เอา
นะครับ เบี้ยยังชีพ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นได้มาให้นะครับ หลังจากมื้อวันที่ 25 นะครับ มีนาคมนะครับ สิบ่เห็นพ่อใหญ่บุย่างแล้วนะครับ เคยเห็นย่างไปรับเงินก็บ่เห็นแล้วนะครับ ก็คงเหลือไว้แต่คุณงามความดี
แนมมาพี้ นะครับ นี่ละ แนมมา
ฝากไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ชาวบ้านจะกอง